นี่คือผมไม่ได้กลับทางเก่านะ ผมอ่า มันเกิดอะไรในหัวขึ้นมาว่าเออ ไม่อยากกลับทางเดิมว่ะ ก็เลย มาตามแยกต่างๆแล้วก็ถาม ชาวบ้านเออแม่งโชคดีว่ะเจอคนไทย มีอีกหลังนึงเจอคนต่างชาติแบบเขาเป็นคนงานกรีดยาง เออ แม่งท้าทายว่ะ เฮ้ย ชีวิตมันจะสนุกอะไรขนาดนี้ โอเค ก็ไม่รู้นะว่าจะไปเจอเมื่อกี้ก็ถามเขาลงมาแล้วจริงๆไม่ได้ อัดวิดีโอมาไว้ไงตอนที่ว่าคุยกับชาวบ้านแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าทางมันจะลงไปได้ไหม แต่เขาก็บอกว่าลงไปได้นะอ่าเจอทางคอนกรีตโอเค เออ ทางยากเอาเรื่องอ่ะ ยากกว่าตอนมาอีก ไม่รู้ว่าคิดผิดคิดถูกวะเนี่ย แต่มันก็โอเคแหละอย่างน้อยแม่งรอบหน้าถ้าเรามาแล้วก็ เออลองมาเส้นทางนี้ใหม่ๆบ้างหรือว่าหลอกเพื่อนมาเชือดก็ได้ไม่ใช่ละล้อเล่นนะอันนี้ เดี๋ยวจะไปดูว่ามันจะไปเจอถนนหลักตรงไหนถ้าโอเคถ้าพอเราเจอแล้วแหละเราก็จะ ปะติดปะต่อเข้าหากันได้ใช่ไหม เออ โอเควันนี้ ปิดเทอมวันสุดท้ายเอ้ยสอนอะไรวะ คงไม่ใช่แล้วแหละ ไปทำทางหลักดีกว่า นู่นนะข้างบนเราขึ้นมา สวัสดีครับ
ครับ
เอ้าแม่นไอ้ผู้น้อยเห็นบ่ครับบ้านท่าเกียรตินั่นบ่
หัวหน้าครับท่าเบอร์ครับ
โอ้บ้านท่าเบอร์เป็นผู้ปกครองของเด็กชาย
เต็งหนึ่งครับ
เต็งหนึ่งครับ
แม่นครับผม
ผมเป็นครูประจำสั้น
โอ้สวัสดีครับโอ้จำได้อยู่ครับจำวิบากได้อยู่
จำผมได้สวัสดีครับ จำได้ว่าไงอยู่ ผมที่ลงไปบ้านเขา
แม่นครับไปได้อยู่ครับ
ไปตรงนี้เนาะครับ
ครับลงไปแล้วก็จิไปข้ามสะพานขึ้นไปเดี๋ยวคุณครูที่จำมันป้าไม่อันที่ว่าเขาตั้งศาลปู่ย่าไหมครับ
ครับ
นั่นแหละครับที่เป็นเส้นนั่นแหละครับ
กะว่าผมตรงไปนั่นทางเลย
แม่นครับเลี้ยวขวาครับขึ้นจากอันอันไอ้คำ คล้องไปแล้วครับ
เดี๋ยวเด้อ ข้ามสะพานข้ามข้ามสะพานก่อน
ครับคำคล้องไว้ปุ๊บ
เลี้ยวขวา
ตรงไปปุ๊บแล้วก็เลี้ยวขวาครับ
เลี้ยวขวาก่อน
ครับคุณครูที่จำได้เลยครับว่าอ๋อเลยแหละครับ
โอเค กะว่าให้ผมเลี้ยวขวาได้ก่อน
ครับ
โอเคข้ามสะพานแล้วก็เลี้ยวขวา
แม่นครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
จำผมได้อยู่หรอกเนาะ <laughs> มาแต่แหลยาวผมขึ้นไปทางบ้านไม้
ไปไปไทยมาครับเนี่ย อ๋อ
แหลยาวบางทีมันเป็นหน้าผานะผ่านร้านค้าไป
ครับครับครับ
ดังอยู่ไหนครับนึง
ครับมันอ้อมได้อยู่ครับ
โอ้เจอผู้ปกครองกันโอเค <laughs> ผมต้องอะไรอะไรเอ้ยผมเห็นไปเบิกไปเบิกมาผู้ปกครองนั่นนะวะ
ครับผมว่าจำอยู่ปากกันนี่ได้สันอยู่
<laughs> โอเคครับผมครับ
ครับผมครับ
ทีมประชุมผู้ปกครองนะครับ
ครับ
ไอ้ยา แม่งเจอผู้ปกครองเด็กน้อย ขอบคุณนะครับ ผู้ปกครองเต็งหนึ่ง คือเราก็ จำผิดจำถูกโอ้โหชีวิต เขาบอกว่าข้ามสะพานใช่ไหม ข้ามสะพานแล้วเลี้ยวขวา โอ้ทางมันเอาเรื่องว่ะ นี่คือเลี้ยวจริงเนี่ย แล้วเขามากันยังไง เขาก็น่าจะขี่มอเตอร์ไซค์มาหรือเปล่า น่าจะใช่แหละ เออ ไม่นึกถึงรถคันนี้ มีแต่คนจำได้แล้ว <laughs> แสดงว่าไปไหนก็ เขาก็น่าจะจำรถคันนี้ได้ ว่าเป็นรถของครู โอ้ทางหน้ามาว่ะทางหน้าขับมากเลย ถ้าขาขึ้นนะ โอเค เจอฝายแล้ว อันนี้ฝายอะไร ขวัญชีวากาแฟโอ้ โอเค นี่เป็นฝาย โอ้ โอเคถ้างั้นก็ ปฏิปต่อได้แล้ว คุ้นๆแล้ว นี่ไง เจอป่ากฐินโอ้ โอเค จำได้แล้วเว้ย กลับบ้านได้แล้ว ก็ นี่เป็นทางเข้าหมู่บ้านข้างหลังย้อนกลับไปจะเป็นทางที่ไปป่าบงปันเก มาทางนี้ง่ายกว่ากันเยอะใช้เวลาแค่ไม่ถึงหกนาทีหรือเปล่า ถ้าเราจะขาขึ้นก็ เออว่ะโอเคโอเค ได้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 ทางนี้ เดี๋ยวรับไว้พิจารณานะในรอบต่อไป วันนี้อาจจะกลับบ้านค่ำหน่อย แต่ก็ได้เจอเส้นทางใหม่ๆ แล้วก็ไปซื้อกับข้าวด้วย ดีอะที่เจอ คนให้ถามถ้าไม่เจอคนก็ผมก็ไปไม่ไปไปไม่ถูกเหมือนกันนะ เออโชคดีว่ะเจอผู้ปกครองเด็ก <laughs> ตลกเลย จำก็ผิดนึกว่าเป็น คนที่อื่นนะที่ไหนได้ เนี่ยมันก็จะไปตามทางเรื่อยๆนะ จริงๆเส้นนี้ผมจำได้แล้วแหละว่า เคยมาป่าพงพันปีบ่อยไงก็เออพอจำได้ อ่า เอ๊จำได้ว่าขวาเคยไปนอนเมื่อ สมัยเรียนนะ ตรงนี้เป็นที่แม่น้อยหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ถึง จำได้อยู่ว่าเออเราเคยมานอนแคมปิ้งกับน้องๆ เออว่าสนุกว่ะวันนี้นี่ไง นี่จะเป็นเฮ้ยไม่ใช่ จำผิดจำผิดขอโทษทุกคน โอ้ใครจะไปรู้ว่าจะต้องจะเจออ่า ออกเลนนี่ไปฝั่งนี้ตรงนี้ ฝั่งซ้ายเอ้ยฝั่งขวาเลยสะพานละ โอ้ แสดงว่า ทางนี้ง่ายกว่าเยอะเลยเราจะวิ่งคอนกรีตตลอด แล้วเราก็ไปขึ้นแค่อ่าจุดยากที่สามแยกขวัญชีวากาแฟแป๊บเดียว เออว่ะ คือแบบนี้ก็ คอมพลีทละ <laughs> หนึ่งโจทย์ที่แม่งผมขึ้นมาเรียนหัวตอนไหนก็ก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะไปให้ถึงหมู่บ้านก่อนนะเดี๋ยวค่อยไป บ้านบ้านละ เฮ้ บ้านนักเรียน นี่ซ้ายมือนี่ก็ใช่ บ้านนักเรียนพรุ่งนี้ก็คงเจอกันเพราะว่าพรุ่งนี้เปิดเทอมละ นี่บ้านตรงนี้ก็อยู่ขวามือตรงนี้บ้านเด็กชายติ้งหนึ่ง ไม่อยู่บ้าน อ่า อันนี้คือท่าเวอร์ใน ท่าเวอร์ เราก็จะวิ่งทางคอนกรีตแบบนี้แหละไปจนถึงถนนใหญ่แล้วก็กลับบ้านประมาณสักสิบกิโลได้อยู่โอเคเรายอมวิ่ง ทางไกลมากขึ้นแต่ว่าเราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างมากขึ้นว่า เออเวลาเราขับไปในทางที่เราไม่คุ้นชินทางเนี่ย เราแม่งเออจะได้แก้ปัญหาอะไร หลายๆอย่างมากขึ้น นี่ก็นักเรียนนะเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ย สวัสดีครับเจอกันพรุ่งนี้นะ นี่ไง เสน่ห์ของการเดินทาง เดี๋ยวจะไปให้ถึงสามแยกแล้วก็จะ กดตัดละ เดี๋ยวใครจะมาก็อ๋อ โอเคนะมาง่ายๆเนี่ยเมื่อก่อนถ้าช่วงน้ำมานะน้ำจะท่วมอ่าเต็มจนถึงเสาตรงนี้เลย ตอนนั้นที่ได้พานักเรียนข้ามน้ำอ่ะก็ น้ำท่วมถึงเสาเลย น้ำมาเร็วมากเวลาน้ำมา นี่ไง ก็คงจะพอนึกออกแล้วนะว่า จะมาเจอที่สามแยกตรงนี้โอเคแล้วพบกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ